สวัสดีครับ ผมเบนจาก UncannyBoy จุดเริ่มต้นของ Omniscient Reader หรืออ่านชะตาวันสิ้นโลกเนี่ย เกิดขึ้นจากนิยายเว็บนะครับ โดยมีสองสามีภรรยาเป็นผู้แต่งนามปากกาว่าชิงชง ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามเลยนะครับ ในภายหลังก็ถูกทำเป็นเว็บตูนอย่างที่เราได้อ่านกันนั่นเองนะ แล้วก็เป็นเรื่องที่เรียกได้ว่ายอดฮิตจริงๆ ฮิตแบบถล่มทลายเลย จึงเป็นที่มาของภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเองครับ
내가 좋아했던 현실이 되었다.
โดยเรื่องนี้นะครับจะเกี่ยวข้องกับคิมดกจา ชายหนุ่มที่ชีวิตจืดชืดไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็คือเขาเนี่ยทำงานบริษัทและแต่ว่าชีวิตในบริษัทก็ไม่ได้ราบรื่นอะไรทำให้เขาเนี่ยเอาแต่จมดิ่งอยู่กับการอ่านนิยายเรื่องหนึ่งครับ นั่นก็คือเรื่องที่ชื่อว่าสามวิธีรอดหลังโลกหายนะนั่นเองนะ นิยายเรื่องนี้เนี่ยจะอัปโหลดทุกๆวัน ตอนแรกๆก็ยังมีคนอ่านนิยายเรื่องนี้เนี่ยเป็นจำนวนหนึ่งเลย แต่ยิ่งเวลาผ่านไปเนี่ยคนที่อ่านนิยายเรื่องนี้มีแค่คิมดกจาเพียงคนเดียวเท่านั้น มีเพียงเขานี่แหละครับที่ยังอ่านมันอยู่ และในวันหนึ่งนะครับที่คิมดกจาเนี่ยได้นั่งรถไฟกำลังจะกลับบ้าน สิ่งที่พิเศษในวันนั้นเนี่ยนั่นก็คือนิยายสามวิธีรอดที่เขาอ่านเนี่ยมันถูกอัปโหลดเป็นตอนจบแล้วนั่นเองครับเขาก็ได้นั่งอ่านตอนจบของนิยายเรื่องนี้ด้วยความสนุกสนาน แล้วหลังจากที่เขาอ่านจบไม่นานนะครับรถไฟก็ได้หยุดลง หลังจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในนิยาย มันก็ได้เกิดขึ้นจริงบนขบวนรถไฟที่เขาอยู่ครับ พร้อมกับการปรากฏตัวของสัตว์ประหลาดตัวจิ๋วนามว่าโทแกบี เจ้าโทแกบีเนี่ยได้ออกมาอธิบายกฎเกณฑ์ต่างๆ การเอาชีวิตรอด แล้วก็เริ่มบังคับให้มนุษย์เนี่ยเล่นเกมที่เดิมพันด้วยชีวิตของพวกเขา
시나리오를 시작합니다.
하나 이상의 생명체를 죽이세요.
เรื่องราวมันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนนิยายที่เขาได้อ่าน เพราะนิยายที่เขาได้อ่านเนี่ยมันก็มีตัวเอกอยู่จริงๆเหมือนกัน นั่นก็คือยูจุงฮยอก ส่วนตัวเขาเนี่ยเป็นคนนอกนิยายไงใช่ไหมไม่ใช่ตัวเอกจริงๆ แล้วคิมดกจาจะทำยังไงล่ะ เพื่อที่จะเอาตัวรอดไปได้ แล้วก็แน่นอนว่ามีเพียงแค่คิมดกจาเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับที่รู้ตอนจบของเรื่องราวนี้ สิ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจที่สุดในอ่านชะตาวันสิ้นโลกนะครับ ก็คือบทละครหรือว่าในภาพยนตร์เนี่ยเขาจะเรียกว่าด่านทดสอบนะครับ ว่าแต่ละด่านแต่ละบททดสอบเนี่ยมันมีอะไรเป็นยังไงบ้าง ซึ่งมันเงื่อนไขการผ่านด่านเนี่ยมันไม่เหมือนกันครับ แล้วก็มันค่อนข้างจะบีบบังคับให้ผู้เล่นหรือว่าอวตารแต่ละคนเนี่ยต้องใช้ความคิดแล้วก็ความกล้าจนถึงที่สุดเลยนะในการผ่านด่านทดสอบนะครับนำซ้ำนะครับถ้าโทแกบีคิดว่าบทละครเนี่ยมันง่ายเกินไปโทแกบีก็มีสิทธิ์ที่จะเพิ่มความยากให้บทละครนั้นเพิ่มเข้าไปอีกครับ บอกเลยว่ามันไม่แฟร์สุดๆเลยนะ แต่มันก็ไม่ถึงกับไม่แฟร์ขนาดนั้นนะครับ เอาจริงๆแล้วบทละครพวกนี้มันก็ยังสามารถผ่านได้ เพราะอวตารทุกคนจะได้รับ offer นะครับมาจากกลุ่มดาวครับ
성자들, 니들은 이게 재밌다 이거지.
คือในเรื่องนี้เนี่ยพวกเทพปกรณำอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะถูกเรียกว่ากลุ่มดาว และเหล่าเทพเจ้าเหล่านั้นเนี่ยก็จะคอยสนับสนุนและช่วยเหลือเหล่ามนุษย์ที่พวกเขาสนใจครับ อย่างเช่นที่เราได้เห็นในตัวอย่างนะครับนั่นก็คือตัวของยูจุงฮยอกที่มีความสามารถผู้ย้อนกลับ ถ้าหากเขาเสียชีวิตเขาก็สามารถไปเริ่มใหม่ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เกิดบทละครได้ อะไรแบบนี้ครับเนี่ยคือเพิ่มความตื่นเต้นเพิ่มความสนุกให้กับเนื้อเรื่อง แล้วก็เหล่ากลุ่มดาวที่รับชมจากอีกฟากหนึ่งของจักรวาล เพราะว่าไอ้บทละครที่ตัวเอกของเราทุกคนกำลังเล่นกันอยู่เนี่ย มันถูกถ่ายทอดสดไปทั่วจักรวาลด้วย โดยที่ผู้รับชมเนี่ยก็คือเหล่ากลุ่มดาวบนฟ้านั่นเองครับเป็นคนที่รับชมและมองดูเหล่าตัวเอกของเราเนี่ยกำลังเผชิญหน้ากับความวิบัติต่างๆอยู่ มองดูแบบชิลเลยนั่งจิบไวน์ไปด้วยดูไปด้วยอะไรแบบเนี้ยเหมือนกับเราที่ดูสตรีมมิ่งในแพลตฟอร์มไลฟ์ต่างๆอ่ะมันเหมือนกันเลยครับเพราะว่ากลุ่มดาวพวกเนี้ยถ้าเกิดว่าถูกใจใครเนี่ยสามารถ donate สนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรืออาวุธทำให้พวกตัวเอกเนี่ยสามารถต่อกรกับบทละครได้
나는 내 동료들과 함께 이 이야기의 결말을 새로 쓰겠다.
สำหรับ Omniscient Reader The Prophecy หรืออ่านชะตาวันสิ้นโลกจะเข้าโรงภาพยนตร์ในบ้านเราเนี่ยวันที่ 31 กรกฎาคมนี้แล้วนะครับ ก็อยากให้ไปติดตามกันนะครับทุกคน